ติดท็อป Rare Item All New RS City Turbo และ Jazz ผ่อนเริ่มต้น 7,000 ตลอดสัญญา ขวัญใจวัยรุ่นขายดีตลอดกาล เริ่มจากคันนี้เลย Honda City 1.0 Turbo RS ปี 2022 ใช้น้อยมือเดียวป้ายแดงนะคะ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะออกแบบเท่มากๆนะคะ จะบอกว่าคนเงินเดือน15,000ออกคนเดียวได้ไม่ใช้คนค้ำไม่ต้องง้อเงินดาวน์เลย หรือจะเลือกเป็นคันสีแดงนี้เลย สีพิเศษ Ignite นะคะ นานๆเข้ามาทีไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ มือเดียวป้ายแดงใช้น้อยเหมือนกันนะคะ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้น เดี๋ยวไปชม Jazz RS กันบ้าง
นี่เลย Honda Jazz 1.5 RS เกียร์ออโต้ปี 2018 เลขไมล์60,000 เป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูที่เลิกผลิตแล้ว rare item มาก ๆ ถือว่าเป็นรถแฮชแบ็กที่ขายดีตลอดกาล เป็นรถมือเดียวป้ายแดงอีกต่างหาก
นอกจากนี้ยังมีสต็อกรถให้คุณเลือกมากกว่า 200 คัน ดาวน์เริ่มต้นที่ 0%มีรถเก๋งโยคาไปจนถึงรถ PPV ที่กอริลลาคาร์ให้คุณออกรถแสนง่ายใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียว ไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องง้อเงินดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 1.99%และยังมีบริการส่งมอบรถฟรีทั่วประเทศไทย
มั่นใจโครงสร้างรถด้วยการตรวจสอบจาก Full Inspection
แล้วคุณล่ะคะเลือกคันไหนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย
แล้วเป็นคุณล่ะคะจะเลือกคันไหน คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย
นึกถึงรถนึกถึงกอริลลาคาร์เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลลาคาร์รักรถรักคุณสวัสดีค่ะ
นึกถึงรถนึกถึงกอริลลาคาร์ เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลลาคาร์รักรถรักคุณ สวัสดีครับ